เทปกาวย่น MIL SPEC เป็นเทปกาวอเนกประสงค์คุณภาพสูง ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายประเภท ทั้งในงานสำนักงาน งานช่าง หรืองานตกแต่งทั่วไป ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นและใช้งานสะดวก จึงกลายเป็นอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานที่ควรมีติดไว้ทุกสถานที่ มีให้เลือกหลากหลายขนาด ตามความเหมาะสมของงาน มีทั้งหน้ากว้าง 0.5 นิ้ว 3/4 นิ้ว 1 นิ้ว 1.5 นิ้ว 2 นิ้ว 2.5 นิ้ว และ 3 นิ้ว โดยมีความยาวมาตรฐาน 20 หลา ม้วนแกนเทปขนาด 3 นิ้ว ผลิตจากเยื่อกระดาษธรรมชาติ เคลือบด้วยกาวยางธรรมชาติ ที่มีคุณสมบัติเหนียวพิเศษ ช่วยให้เทปยึดเกาะกับพื้นผิวได้อย่างแน่นหนา ทนทาน ไม่หลุดง่าย แม้ใช้งานบนพื้นผิวเรียบ หรือขรุขระ หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของเทปกาวย่น MIL SPEC ก็คือ สามารถฉีกได้ด้วยมือ ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ตัดใดๆ เพื่อเพิ่มความสะดวกและความรวดเร็วในการใช้งาน ทั้งยังไม่ทิ้งคราบกาว หรือทำให้พื้นผิวเสียหายเมื่อลอกออก เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความประณีต หรือสามารถแก้ไขได้ เนื้อเทปสามารถเขียนข้อความลงไปได้อย่างชัดเจน จึงเหมาะกับงานติดฉลาก บ่งบอกข้อมูลหรือแยกประเภทสิ่งของ เหมาะสำหรับการปิดกล่อง ติดกระดาษ พลาสติก ตกแต่งขอบมุม ใช้งานทั่วไปในบ้านหรืออุตสาหกรรม พร้อมสีขาวครีมที่ดูเรียบง่าย ดูสะอาดตาใช้ได้กับทุกงาน ทั้งทางด้านคุณภาพ ความสะดวก และการใช้งานที่หลากหลาย เหมาะสำหรับทุกสถานที่และทุกโอกาสค่ะ